สวัสดีครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำ เตาทำ ขนมครกสิงคโปร์นะครับ ขนมครก ขนมไข่ บ้าบิ่นครกเตาตัวนี้ตัวเดียวกันรุ่นประหยัด1หัวเตานะครับรุ่นประหยัด1หัวเตานะครับใช้เตาวาล์วโยกเกรด A นะครับ แล้วก็มีแผ่นกระจายความร้อนอะไรมีเกรด A ให้หมดเลยนะครับ ส่วนเบ้าเนี่ยคุณลูกค้าก็สามารถเลือกเบ้าได้ที่คุณลูกค้าต้องการอย่าแบบร่อนหรือแบบแค่อะไรนี้ได้เลยนะครับก็ชมคลิปนะครับรายละเอียดมีในคลิปถ้าคุณลูกค้าชมแล้วสนใจก็โทรสั่งซื้อได้เรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับชมคลิปแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เชิญชมคลิปครับ ครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบเตาทำขนมครก ตอนนี้เป็นตามไอ้โทษนะครับเป็นเตาทำขนมครกสิงคโปร์รุ่นประหยัด1หัวเตานะครับรุ่นประหยัด1หัวเตารุ่นนี้ก็ประกอบด้วยฝาปิดอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เบ้า ขนมครกขนาด 18 หลุมนะครับอันนี้เป็นเตาขนมครกสิงคโปร์นะครับเป็นเตาขนมครกสิงคโปร์นะครับรุ่นนี้นะครับสุกทั่วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวว่าต้องเอาอะไรมาอบข้างบนนะครับพอเราปิดฝาไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ความร้อนก็อยู่ในนี้นะครับก็จะสุกนะครับเป็นเตาขนมครกสิงคโปร์นะครับสำหรับเตารุ่นนี้นะครับบางทีนะครับก็ไปใช้เป็นเตาขนมไข่ก็ได้ครับนี่ขนมไข่19หลุมนะครับเป็นเบ้าผสมนี่คือขนมไข่นะครับหรือเปลี่ยนเบ้าปุ๊บจะเอามาเป็นใช้เตาขนมครกชาววังขนมครก ทั่วๆไปใช้ได้เหมือนกันเพียงใช้เตาตัวนี้ตัวเดียวนะครับอันนี้เราก็แนะนำเป็นเตาขนมครกสิงคโปร์นะครับมีเบ้าขนมครก18หลุมนะครับเขาเรียกพิมพ์มะยมนะครับแล้วก็แผ่นกระจายความร้อนทำจากเหล็กแผ่นนะครับทำจากเหล็กแผ่นแล้วก็เตามาตรฐานนะครับ KB ไอเตา C30 นะครับของตาไก่เป็นวาล์วโยกนะครับคุณลูกค้ารุ่นนี้เราก็จะมีหัวปรับสายให้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูไฟก่อนนะครับ ว่าคุณภาพเตาไฟเราออกมาสวยขนาดไหนนะครับ ครับมาดูไฟนะครับ อันนี้เราเป็นวาล์วโยกนะครับคุณลูกค้าวาล์วโยกนี่สังเกตง่ายนะครับเวลาปิดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้เปิดก็จะดึงเข้ามาหาตัวเรานะครับซึ่งมันก็มองแล้วสะดวกสบายแล้วก็ไม่อันตรายนะครับเพราะว่าเวลาใช้เนี่ยเราจะได้รู้ว่าตอนนี้เปิดอยู่นะเพราะฉะนั้นแก๊สก็ยังเปิดแก๊สออกมาจากถังเนี่ยถ้าเกิดมาอยู่สถานะเนี้ยแก๊สมันก็จะสะสมตรงนู้นอันตรายนะครับเราก็มองเห็น ถ้าปิดก็ลักษณะแบบนี้นะครับเราเปิดตรงกลางด้วยนะครับนี่ครับไฟก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เตาทำขนมครกขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์เนี่ยครับใช้ไฟอ่อนๆอย่างนี้แหละครับแต่ทีนี้มองอย่างนี้แรงนะครับแรงนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวเขาก็จะไปเผา เบ้าขนมครกให้ร้อนขึ้นนะครับความร้อนก็จะสะสมยิ่งเรามีแผ่นกระจายความร้อนเข้าไปอีกนะครับก็ทำให้ประหยัดแก๊สด้วยนะครับเวลาเราวางแผ่นกระจายความร้อนแนะนำให้ เปิดตรงกลางก่อนแล้วก็วางแผ่นลงไปแล้วก็มาปรับไฟตรงนี้นะครับนี่แหละครับพอวางแผ่นกระจายความร้อนเข้าไปเนี่ยความร้อนก็จะระอุทั่วกันเลยนะครับก็ทำให้สุกทั่วทั่วกันนะครับนี่ครับ นี่ครับจะเป็นเตาขนมครกสิงคโปร์นะครับหรือคุณลูกค้าวันหลังนะครับ วันหลังปุ๊บเนี่ยอยากจะขายเตาขนมไข่นะครับก็เปลี่ยน เป็นเบ้าเป็นเตาขนมไข่ เป็นขนมไข่ก็ใช้ตัวเดียวกันนะครับหรือวันหลังอยากจะเปลี่ยน ขายขนมครกนะครับก็สั่งซื้อเบ้าขนมครกมาใส่ นะครับ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ตัวหนึ่งนี่เราก็สามารถทำได้หลายอย่างหลากหลายนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ดูคลิปนี้ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับหวังว่าทางร้านตลาดไทแก๊สคงได้บริการคุณลูกค้านะครับสวัสดีครับ